ต้นปรู
ต้นปรู
เป็นไรอ่ะ เปลือกแก้ไอ
นะครับ นะแก้ไอแก้หืด
ปรูนี่เหรอ
ปรูเนี่ยเดี๋ยวชื่อ
เป็นยังไง
แต่เราก็ไม่ค่อย
ไม่ได้ใช้
ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ปรู
เป็นน้ำหนามรอบต้นเหรอ
มีหนามด้วยนะครับ
น้ำหนามรอบต้นอย่างนี้นะ
ไปมันก็หลงเหมือนกันนะ
ต้นปรูนะจ๊ะ
ต้นปรู
ดูไว้ ไปหาต้นที่อยู่ในหนังสือด้วยอาจารย์
ใช่เอาต้นที่เราใช้บ่อยๆเดี๋ยวอาจารย์เน้นไอ้พวกนี้เราก็ดูผ่านกันนั่นเอง
อาจารย์นี้ต้นอะไรอ่ะ
ตัวนี้น่าสนใจจ้ะ
อันนี้ค้าน้ำใช่ไหมอาจารย์
อ้าวนี่ดูตัวนี้จุดเด่นเห็นลูกไหมครับ เห็นลูกใสๆกินได้ใช่ไหมฮะ ตัวนี้
ลูก
เขยตาย
โอ้
เป็นยาที่ต้องใช่
เขยตาย
เขยตายนะครับตัวนี้เป็น
ใสๆนี่เหรอ
เขยตายเขยตายแม่ยายชักศพเขยตายแม่ยายทำศพ นะสามารถเรียกได้หลายชื่อ
นี่เหรอ
ไม่เอาไม่เอาเราไม่กินเรากินไม่ได้
แต่จริง ๆ แล้วตัวนี้ดีมากนะครับแก้พิษอักเสบ แก้พิษพวกฝีหนองแบคทีเรียอะไรดีมาก สามารถตำพอกได้ ต้มกินได้
เอาลูกมากินแก้
ฮะใช้รากครับ ใช้รากและต้น
ซึมเข้าหัว
รากเขยตาย
ครับผม
นะครับ
รากเขยตาย
เขามีประวัติเล่าว่าทำไมถึงชื่ออย่างนี้ก็คือ แม่ยายเนี่ยไปทำนา